อ๋อยังจำเรื่องแอลลี่ลืมตุ๊กตาที่สนามบินเลยมันไม่ใช่ตุ๊กตาครับมันคือผ้าห่มสีฟ้าเป็นผ้าห่มแอลลี่ตั้งแต่คลอดออกมาครับแล้วเขาจะติดผ้านี้มากแล้วเขาจะติดกลิ่นอันนี้สำหรับคนที่คอมเมนต์มาเมื่อสักครู่
อื
ไม่ใช่ตุ๊กตาครับมันเคยหายไปทีแล้วผมไปวิ่งตามที่สนามบินเจอ
ม ฮะ
ใช่
ก็คือไปลืมไว้
ไปญี่ปุ่นแล้วกลับมาแล้วก็แอลลี่ก็นอนแล้วก็ลืมผ้านะแล้วก็กลับบ้านแต่บ้านนั้นอยู่ลาดกระบังพอไปถึงบ้านเสร็จแล้วพี่จอยเขาตกใจบอก ผ้านี้สำคัญกับแอลลี่มากคือจะนอนไม่ได้เลยถ้าไม่มีผ้านี้ปั่นจมูก หัวมุมเขาจะตึ๊กตึ๊ก
คุยเรื่องลูกก่อนคุยเรื่องผ้าก่อี่น
เน ยมีเรื่องกับมึงเนี่ยแหละ
ใจเย็น ใจเย็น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 
จังหวะแม่งนะ
จังหวะดีนะ
ถึงไหนนะ
ผ้าเขี่ยจมูก
เสร็จแล้วเขาก็ลืมไปที่เครื่องบินถึงบ้านแล้วเสร็จแล้วเราก็วิ่งกลับมาที่สนามบินแล้วก็มาถามตามเส้นทางอะไรต่างๆอะไรเงี้ยจนสุดท้ายไปอยู่ที่เขากำลังจะเอาไปซักทิ้งอะไรเงี้ยก็ไปได้มาก็แบบมันเป็นภาพที่แบบประทับใจตัวเองเหมือนกันที่ว่าไปตามหาสิ่งที่มีค่าของลูกที่สุดได้อะไรเงี้ย